ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ
ทั้งตื่นเต้นทั้งตื่นตูมเลยครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แค่เข้ามาก็โดนอาจารย์แซวสีหัวแล้ว
ค่ะ ความรู้สึกวันนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ได้หาเพื่อนใหม่ เจอเพื่อนใหม่
ๆ วันนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ชื่อนนท์ครับ อยู่สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ครับ วันแรกตื่นเต้นมากครับ พูดไม่ออก
ชื่อนายทิติพงษ์จันทรครับ วันแรกที่มารู้สึก <laughs> ตื่นเต้นงงๆมาก
ชื่อไทม์ครับ อังกฤษธุรกิจครับ วันแรกก็ ตื่นเต้นครับ และก็ง่วงมากเลย
ชื่อสปายอยู่วิศวะคอมครับ ความรู้สึกวันนี้ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ชื่อออมค่ะ เรียน วิศวะอุตสาหการค่ะ ความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ
ชื่อกิ๊กค่ะ อยู่รปสค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ คณะบริหารธุรกิจนะคะ การบัญชีค่ะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้เจอเพื่อนทุกคนที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มุกค่ะ บัญชี
ดีใจค่ะ ก็คนเยอะมากเลย
เยอะมากเลย
ตื่นเต้นค่ะ
ชื่อแอนค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ชื่อมดค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็งงๆนิดหน่อยทะเบียนแล้วเรียบร้อยเนาะ
สาขาอังกฤษธุรกิจค่ะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก
ชื่อยูค่ะ สาขาดิจิทัลมีเดีย
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นดี
ชื่อหมวยค่ะ อยู่สาขาดิจิตอลมีเดียค่ะ รู้สึก ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
นิดนึง
ค่ะ ชื่อจีชื่อจีจี้ค่ะ อยู่คณะศิลปศาสตร์ค่ะ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อ่าชื่อนิวครับ คณะ ภาษาอังกฤษธุรกิจครับตื่นตื่นเต้นเหมือนกันครับ ตื่นเต้นมากๆเลย
เช้าเลยใช่ไหม
ครับผม
ชื่อแบมนะคะ สาขาอังกฤษธุรกิจค่ะ รู้สึกก็ตื่นเต้นสำหรับเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่น่ารักทุกคนเลย
น่ารักค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมค่ะ สาขาการจัดการค่ะ ความรู้สึกตอนนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีมสาขาการบัญชีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบ ได้มาเจอเพื่อนครั้งแรกค่ะ ก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อโมค่ะ
เป็นไงบ้างรู้สึกวันนี้มาวันแรก ดีใจค่ะ ที่ได้เจอค่ะ
เจอเพื่อนแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เรียนคณะบัญชีนะคะ ก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนวันนี้ค่ะ
ชื่อผิงค่ะ เรียนสาขาการจัดการ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ที่ได้มาเจอคนเยอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนค่ะ อยู่การจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอพี่ๆทุกคนวันนี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อจินค่ะ คณะบริหารนะคะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกัตนะครับ สาขาการจัดการธุรกิจ ก็ดีใจที่ได้เข้าเรียนที่นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเติ้ลครับ วิศวะวิศวะคอมพิวเตอร์ครับ รู้สึก ตื่นเต้นมากเลยครับ คนเยอะมากเลยวันนี้
ชื่อฟุกนะครับ อยู่สาขาวิศวะคอมนะครับ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เรียนที่นี่ ความรู้สึกตอนนี้ผมก็คือแบบ ยังไม่ค่อยชินกับรั้วมหาลัยเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายาม ทำให้ชินให้มากที่สุดครับ
เรียนวิศวะไฟฟ้าครับผม ความรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกเอ่อก็ค่อนข้างภูมิใจนะที่ผมได้ จบที่เรียนเก่าผมมาจนมาที่นี่นะครับผมรู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงครับผม
กรรมโยธาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลสาขาวิศวกรรมความปลอดภัยค่ะ
อันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ได้ได้มา วิทยามอครั้งแรก <laughs> แล้วกูตะกังเลย
ตื่นเต้นมากค่ะหลงทางด้วย
สวัสดีค่ะ มุกสาขาอังกฤษธุรกิจนะคะ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เรียนมหาลัยนี้ เพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนๆใน โรงเรียนเดียวกันค่ะสิริค่ะจากอังกฤษธุรกิจศิลปศาสตร์ค่ะ ก็วันนี้ที่มาวันนี้ก็ตื่นเต้นดีค่ะ ได้แบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาลัยโรงเรียนนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ดีค่ะ
ก็ เจอเพื่อนเก่าๆเยอะค่ะ มีแต่คนน่ารักน่ารัก มาแล้วเหมือนเป็นแบบจุดดำๆยังไงก็ไม่รู้